ครับเชิญครับเห็นยกมือครับ
ค่ะดิฉันชื่อวิจิตราค่ะ ก็อยากจะมีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาแชร์ในห้องประชุมนี้ เออเมื่อเมื่อตอนปีห้าสองดิฉันเป็นโรคแพ้อย่างที่อาจารย์ว่านะคะดิฉันอายุหกสิบ หกสิบ หกสิบเจ็ดแล้วค่ะ แพ้เป็นผื่นเต็มตัวเลยไปหาหมอทานยาสามปีหมอก็ทุกแผนกตรวจตั้งหัวจดเท้าก็หาหาโรคไม่เจอสองกล้องบนสองกล้องล่างก็ไม่เจออะไร ก็อยากจะฝากบอกว่าดิฉันก็ต้องมองตัวเองตามที่อาจารย์สอนเออก็คงจะดูตัวเองแล้วว่าเราเป็นยังไงดิฉันก็เลยมาปรับวิธีการก็คือ หาวิธีที่ทำไงก็ได้ให้เหงื่อมันออกเยอะๆก็เลยไปเล่นโยคะ หลังจากเล่นโยคะประมาณ สี่ห้า เดือน อาการผื่นก็หายไปราวกับปลิดทิ้งก็แปลว่าการออกกำลังกายสุดโต่งให้เหงื่อมันออกมาทั่วตัวเนี่ย มันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การภูมิแพ้หายไปนะคะนี่ข้อนี่ข้อหนึ่งที่จะแบ่งปันกัน แล้วก็จะบอกว่ามันก็ไม่กลับมาอีกก่อนหน้าที่จะมาจะมาออกเล่นโยคะเนี่ยก็หมอท่านหนึ่งก็ตัดสินใจดิฉันทานสเตียรอยด์ ดิฉันก็หยิบสเตียรอยด์มาถือไว้ เราจะต้องทานหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คืออาจารย์จะเข้าใจกับดิฉันว่ามันทานยังไงดิฉันก็กลับมาคิด คิดเสร็จแล้วก็ ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่า คุณอย่าทานนะเอาทิ้งไปให้หมด ก็แปลว่าไม่ให้เราทานแล้วก็เชื่อเอาทิ้งไปเลยก็เลยได้ไปเล่นโยคะแล้วก็หายเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเออเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเบาหวานคนเป็นเบาหวานกันมาก อยากจะฝากบอกเพื่อนๆว่าถ้ามีอาการน้ำตาลในในเลือดน้อย คนไข้ซึมไม่พูดไม่จาถึงขนาดลักษณะที่ว่าเหมือนจะหมดความรู้สึกอ่ะเหมือนเขาแทบจะตายแล้วเนี่ยจำไว้ว่านั่นคืออันตรายของเบาหวานต้องรีบให้น้ำตาลนะคะเพราะถ้าน้ำตาลขาดถึงต่ำสี่สิบเมื่อไหร่สี่ชั่วโมงสมองตายทันทีก็จะบอกว่าอันนี้สำคัญ ก็ถ้าจะเป็นคนที่เออมาเล่นทางนี้ก็ต้องมีไหวพริบทางด้านนี้บ้างเพราะอันตรายเหลือเกินและสุดท้ายก็จะบอกว่า ชีวิต ไม่ได้มีแต่ด้านดีหรือด้านไม่ดีในความดีย่อมมีความไม่ดี และในความไม่ดีย่อมมีความดีงามและคนปนกันอยู่เสมอ เป็นสัจธรรมในชีวิตมนุษย์ ก็ขอขอบคุณในความดีงามของอาจารย์นะคะอาจารย์เป็นผู้แบ่งปันให้ซึ่งเกิดประโยชน์จริงๆเพราะนำมาไปใช้ได้จริงๆที่อาจารย์สอนมาถ้าทุกคนตั้งใจฟังเนี่ยจะได้สาระมากมายวันนี้ดิฉันก็ เก็บแล้วก็จะบอกว่าขอชื่นชมอาจารย์ค่ะที่ให้ความรู้กับพวกเรามากมายในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับก็ ขอบคุณท่านอาจารย์มโนนะครับที่ให้โอกาสได้มา แชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าอะไรบางอย่างที่อยากเล่านะครับก็จริงๆผมถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่หันมามองเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับ เราจะได้สุขภาพดีกันทุกคน นะครับแล้ว ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นนิกเป็นอะไรนะครับ ทำเกษตรอินทรีย์เชิงพาณิชย์ นะครับแล้วปลูกผักพืชแบบหมุนเวียนก็จะทำให้สุขภาพเราดี เผลอๆสิ่งนี้อาจจะเป็นคำตอบของชาติก็ได้ครับครับก็ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
ตายแล้วอาจารย์
จงมีสุขภาพที่ดีครับ
อาจารย์นะขออนุญาตค่ะ
ครับเชิญครับ
เเมื่อกี้ในหัวข้อบรรยาย มีอีกข้อหนึ่งคือเรื่อง energy therapy อยากให้อาจารย์กรุณาแนะนำนิดนึงว่า
ครับ
ในเวลาสั้นๆคือยังไงคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ ครับเรื่องของ Energy Therapy นะครับเสริมนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ เรื่องของพลังพลังบำบัดเนี่ย นะครับ พลังบำบัดเองเนี่ยมันมี มีในรูปแบบสองรูปแบบ มาจากสิ่งไม่มีชีวิต กับมาจากสิ่งมีชีวิตนะครับ พลังงาน ที่มาจากสิ่งไม่มีชีวิตในทางการแพทย์เรามาใช้เยอะครับ พวกเราใช้อัลตราซาวด์นะครับ นะครับเราใช้ความร้อน นะครับเป็นเรื่องพลังงานทางกายภาพเนี่ย เข้ามาช่วย เรื่องความร้อนเนี่ยเรามาใช้ในเรื่องของลดปวด นะครับและอะไรอีกหลายอย่าง นะครับคลายกล้ามเนื้อเนี่ย นะครับ แล้วก็เรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้า อย่างเช่นพลังแม่เหล็ก นะครับอันนี้ก็ใช้ในเรื่องของลดปวด นะครับญี่ปุ่นทำเป็น กำไลใช่ไหมสร้อยคอมาขาย นะครับแล้วได้ผลจริงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เล่นนะครับ และแม้กระทั่งแม่เหล็กที่เป็นแผ่นเองเนี่ยนะครับ ที่เขาใช้เนี่ยเขามีศาสตร์พอ พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดแม่เหล็ก นะครับแต่คราวนี้ที่เอามาขายกันทั่วประเทศเนี่ย นะครับในเชิงเชิงธุรกิจตรงนี้ ถ้าใช้เป็นเกิดประโยชน์ครับ แต่ใช้ไม่เป็นนะครับมันก็จะไปวางอยู่ห้องเก็บของ นะครับเราซื้อเป็นแสน ซื้อเป็นหมื่นก็จะไปวางอยู่ห้องเก็บของ เพราะซื้อไปด้วยความ ไม่รู้ นะครับซื้อตาม direct sale นะครับแต่ถ้าซื้อไปแล้วใช้เป็นก็จะเกิดเกิดประโยชน์นะครับผมผมฝากในเรื่องจากสิ่งไม่มีชีวิตคราวนี้จากสิ่งมีชีวิตเองนะครับ นะครับจากสิ่งมีชีวิตเอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเอ่อ พลัง ที่มาจากสิ่งมีชีวิต พวกเรารู้จักปลาไหลไฟฟ้านะครับ ปลาไหลไฟฟ้าสามารถปล่อยคลื่นแม่เหล็กปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามาทำร้ายเหยื่อได้ นะครับ สิ่งมีชีวิตก็สามารถที่จะ ปล่อย กระแสไฟฟ้าปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำบัดหรือการรักษาได้ นะครับผมก็เล่าตรงนี้ให้ให้เราฟังนะครับ แล้ว จากสิ่งมีชีวิตเองเนี่ยพวกเรารู้จักคนที่ฝึกชี่กงเยอะๆไหมครับ คนที่ฝึกกำลังภายในเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะปล่อยพลังมาบำบัดรักษาคนได้เช่นเดียวกันถ้าเราไปประเทศจีน ล้านคนอาจจะมีสักไม่กี่คนนะครับที่ทำได้ นะครับ แล้วอีกอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคนที่ฝึกมาเพื่อที่จะใช้ พลังงานจากรอบๆเข้าสู่ตัวเขา แล้วก็ไปบำบัด นะครับ ตรงนี้นะครับเล่าให้พวกเราฟังว่า เอ่อ เรื่องของ การบำบัด นะครับโดยใช้ โดยใช้พลังนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของพวกเรารู้จักพลังกายทิพย์ไหมครับ นะครับทุกคนรู้จัก นะครับก็เรื่องของการฝึกสมาธิแล้วพยายามจะดึงพลังงานผ่านตัว healer เองส่งไปบำบัดรักษาคนอื่น เรื่องของโยเลนะครับอันนี้คือเรื่องของพลังบำบัด นะครับหรือ Energy Medicine แล้วมีการผลิตเป็นเครื่องมือเครื่องอะไรอีกเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา นะครับพวกเตียงควอนตัมเตียงอะไรสารพัดนะครับ ก็อันนี้เราอธิบายให้ฟังนะครับก็เมื่อกี้ก็ ในเรื่องของคำว่ากายภาพบำบัดรักษาไม่หายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นโรคเรื้อรัง นะครับมันเป็นเรื่องของการบรรเทานะครับกายภาพบำบัดก็บรรเทาได้ นะครับผมก็คงบอกอาจจะแก้นะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องของเอ่อ หายไม่หายแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับอย่าว่าแต่กายภาพบำบัดครับ ผมเป็นหมอแผนปัจจุบันรักษาปวดหลังนี่นะครับ รักษาเสร็จ คนไข้กลับไปเปลี่ยนท่าผิดท่าอีกเดี๋ยวก็กลับมาเป็นใหม่ นะครับไหล่ติดเช่นเดียวกันครับ นะครับคลายไปสักพักหนึ่ง พอเราคลายถูกเส้นถูกอะไร มีหลายคนครับ ที่มารักษานะครับบรรเทาได้ แต่ว่า พอแก้ถูกจุดถูกทาง นะครับอาการที่ ติดนานๆมันหายนะครับก็ผม แม้กระทั่งคนที่ไปเล่นกอล์ฟนะครับ นะครับ ไปเล่นกอล์ฟอะไรที่ผมพูดแล้วอาจจะไปมีผลกระทบกับวิชาชีพก็ขออภัยด้วย นะครับก็บอกพวกเราทุกคนนะครับว่าผมอยู่ในวงการแพทย์ สัมผัสมาทุกรูปแบบ นะครับ แม้กระทั่งแพทย์แผนปัจจุบัน ที่ว่าแน่ๆนะครับ ผมเองแน่ๆผมรักษาคนเนี่ย บางครั้งผมก็พลาด นะครับเมื่อวานนี้ผมสอนนักศึกษาแพทย์ครับ สามสิบสามคน เขาถามผมบอกว่า อาจารย์ อยู่ๆจะไปใช้กล้วยน้ำว้าแห้งเนี่ยนะ ตากแห้งเนี่ย มารักษาโรคกระเพาะเนี่ย เขาบอกเขาไม่ได้เรียนมานะครับ เขาไม่ได้เรียนมา แล้วไม่ได้ทำตามไกด์ไลน์ที่เขียนว่าวิธีการรักษาโรคกระเพาะ อย่างนี้เขาจะโดนฟ้องไหม นะครับแพทย์แผนปัจจุบันถามครับ ผมก็เลยบอกว่าในการรักษาบำบัดบำบัดคนเนี่ยนะครับ ต่อให้คุณรักษาตามไกด์ไลน์ตามมาตรฐานวิชาชีพ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรักษาแล้วเขาหาย โอกาสที่คุณจะถูกฟ้องมีอยู่แล้ว แล้วถึงรักษาเผลอๆคุณอาจจะรักษาให้เขาเดี้ยงก็ได้